จังใดเนาะทั้งบ้านพี่น้องตกบ่เนาะ ทางนี้ตกยางแห้งเลยพี่น้อง บ้านท่าช่วงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี เพิ่งฟ้าพี่น้องทางเดียวกับลมมาตึงตึง พายุเข่าเนาะ อันนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วของเดือนใน กันยา เดือนหน้ากันตุลาแล้ว เห็นไหมพี่น้อง ทั้งฝนทั้งฟ้า มืดมัว ทั่วเบิดตลอด ตอนนี้ก็ประมาณสามสิบนาทีแล้วที่ตกแห้งๆสิ บางดูพี่น้องแมนไปเบิด ตัวที่ อันนี้คือเป็นอีกฝากหนึ่งเนาะ ตกแห้งพี่น้องเบิ่งน้ำดูพุ่นนะน้ำเต็มน้ำทาง ไหลตาดตาดแล้วถนนหนทาง มืดฟ้ามัวดินเลยพี่น้อง ฟ้าก็เพิ่งเสียงฟ้าเด้ฟ้าก็ห้องเพิ่มพำเพิ่มพำ มืดไปเบิด พายุเนาะพี่น้องเนาะ